วิธีขอ COE ใบอนุญาตเข้าไทย อัปเดตกักตัว AQ และ แซนด์บ็อกซ์ จะแบ่งออกเป็นสองช่องทาง ก็คือสำหรับการกักตัวนักดั้งเดิมก็ทำได้ หรือว่ากักตัวแบบ แซนด์บ็อกซ์ ก็เริ่มต้นที่ภูเก็ต แล้วก็หลังจากนั้นคงจะมีอีกหลายจังหวัด ก็สามารถเลือกได้ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่ามันเป็นทางเลือกยังไง ก็คือเมื่อเราเลือกช่องทางใดอันนึงแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแบบนั้น ซึ่งหน้าตาก็จะต่างกัน เว็บไซต์นี้ coe thailand dot m f a dot go dot th นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ พอเข้ามาตรงนี้ก็คือจะถ้าคนไทยก็คือสีน้ำเงินนี้ แต่ถ้าเกิดคนต่างชาติก็คือสีเขียวนี้ ก็คือออฟจะขอโชว์แค่ภาษาใดภาษาหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้อความอะไรมันจะคล้ายๆกันหมด อ่า เมื่อเราเลือกเป็นของคนต่างชาตินะครับ ก็จะให้เลือกภาษาก็มีภาษาอังกฤษ แล้วก็เข้ามาปุ๊บก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุด ติ๊กยอมรับตรงนี้แล้วก็กดต่อไปเลย มันจะเหมือนกันนะครับ ทั้งไทยและอังกฤษจะเหมือนกันต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเอง อันนี้ของภาษาอังกฤษของชาวต่างชาติก็จะให้เลือกว่าเรามาจากประเทศไหน ซึ่งบางประเทศอาจจะมีสถานทูตทูตไทยหลายแห่ง ซึ่งก็ต้องระวังนิดนึง อย่างเช่น อเมริกาก็จะมีถึงสี่แห่ง หรือเยอรมนีก็มีสามแห่ง แล้วก็แคนาดาก็สองแห่งอะไรประมาณเนี้ย ฉะนั้นเราก็ดูว่าที่อยู่ของเรามันอยู่ในเขตของสถานทูตไหน อย่างอันนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชันภาษาไทย ก็จะเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกแต่ต่างกันตรงที่ว่าถ้าต่างชาติเนี่ยคือพาสปอร์ตต่างชาติเนี่ยเขาจะมีเรื่องของวีซ่าเข้ามาด้วย เราก็ตัดมาตรงนี้ก็คืออย่างเราเลือกอเมริกามาใช่ไหมก็จะมีเนี่ยพวกสถานทูตหลายแห่งเนี่ยก็ต้องเลือกให้ตรงกับเขตที่เราอยู่ แล้วก็สมมุติเราเลือกอันนี้ไปปุ๊บอ่ะแล้วก็ต้องเลือกวีซ่าก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเนี่ยครอบครัววีซ่า non-O ครอบครัวคู่สมรสก็เนี่ยเบอร์หกใช่ไหมถ้าเกิดเป็นท่องเที่ยวก็เบอร์สิบเอ็ดไปเลย เบอร์สิบเอ็ดก็ก็มีหลายแบบด้วยนะ มีทั้ง long stay วีซ่าเกษียณเป็น non O หรือไม่ก็ถ้าเป็นฟรีวีซ่าเนี่ยก็คือวงเล็บ exempt medium term visitor visa exemption ก็คือฟรีวีซ่านั่นแหละ แล้วเกิดขอวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ มาก็เนี่ยแหละ สิบเอ็ด วงเล็บ ที อาร์ medium term visitor tourist ที อาร์ สมมุติเราเลือกอันนี้ไปแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้แหละที่เป็นทางแยกนะครับ เราก็เลือกว่าเราจะเข้ากักตัวแบบไหน อ๋อ ไม่ใช่กักตัวพูดผิดจะเข้าไทยแบบไหน ถ้า quarantine in alternative quarantine วงเล็บ AQ ก็คือการกักตัวแบบแบบเดิม แบบเก่าก็คือกักตัวที่กรุงเทพหรือว่าพัทยานะครับ ในในช่วงเวลาที่พูดนี้อีกหน่อยอาจจะเปลี่ยนก็ได้ คืออยู่แต่ในห้องแล้วก็ถ้าตรวจเชื้อหนึ่งครั้งแล้วไม่พบเชื้อก็คือเดินอยู่ในโรงแรม แต่ว่าห้ามออกข้างนอก แต่ถ้าเกิดเป็น sandbox program คือเป็นการที่ว่าเราไม่ได้กักตัว เราสามารถเดินอยู่ในจังหวัดได้ แต่ต้องอยู่ในจังหวัดกี่วันก่อนก็ว่าไปตามเงื่อนไขของเขา แล้วก็รายละเอียดจะต่างกัน การจองจะต่างกัน ก็คืออ๊อฟจะโชว์ทั้งสองอันเลยนะครับ อย่างสมมุติอันนี้ตัวอย่างก่อนนะครับ คือคือมันจะคล้ายๆกันต่างกันแค่บางอย่างอ่าสมมุติเราเลือก Sandbox โปรแกรมก็จะมีทางเลือกอีกว่าจะเข้าอันไหนในวันที่พูดจะมีแค่ภูเก็ตกับสมุย สมมุติเราเลือกภูเก็ตไปแล้วอ่าอันนี้ก็จะขึ้นคำเตือนมาว่าเออก่อนจะมาคุณต้องรู้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยโอเค ถ้าอ่านรับทราบแล้วก็โอเคเริ่มกันได้เลย ก็คือกดปุ่ม Register สีเขียวนี้ อย่างที่บอกนะครับของภาษาไทยก็คล้ายๆกัน เราก็อ่านนี้หน้าเงื่อนไขแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างสุดแล้วก็กด confirm ไปเลย ครับ อันนี้คือเริ่มแล้วนะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่ามันคล้ายๆกันเหมือนกันเกือบจะทุกช่องเลย ต่างกันแค่นิดหน่อยเท่านั้น ทีนี้ในหน้านี้ก็คือเราจะต้องกรอกข้อมูลตามพาสปอร์ตแล้วก็อัปโหลดใบรับรองการฉีดวัคซีน วงเล็บมันจะเป็นทางแยกกัน ถ้าเกิดว่าเรากักตัวแบบปกติ แบบเก่าก็คือ AQ เนี่ยจะอัพหรือไม่อัพก็ได้ เพราะว่าณวันที่พูดก็คือไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดก็ตามเนี่ยก็จะต้องกักอยู่ในห้องเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราเข้า Sandbox โปรแกรมไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็แล้วแต่ทุกคนที่จะเข้าจะต้องฉีดวัคซีนก่อน ฉะนั้นมันก็จะต่างกันตรงนี้อ่าแล้วก็อีกอันนึงก็คือประกันนะครับ ก็ต่างกันอีก ถ้าเกิดใครเข้า AQ กักตัวแบบเก่า ก็คนไทยไม่ต้องมีประกัน ส่วนคนต่างชาติต้องมี ถ้าเกิดเราเข้า Sandbox ต้องมีทั้งคู่ประกันที่วงเงิน หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ต้องมีทั้งคู่ โอเค ช่วงนี้เราก็คือกรอกข้อมูลตามพาสปอร์ตนะครับ ชื่อนามสกุลอีเมล สัญชาติ วันเกิด หมายเลขพาสปอร์ต แล้วก็วันที่คาดว่าจะเดินทาง อันนี้ไม่ซีเรียสนะ เพราะว่ายังไงเราต้องไปอัปโหลดตั๋วเครื่องบินใน step ที่สองอยู่ดี ฉะนั้นก็คือไม่ซีเรียส ผิดก็ไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้ที่อยู่ในต่างประเทศ เบอร์โทรในต่างประเทศ ซึ่งจะต้องมีตัวบวกอยู่ด้วยนะ ก็คือ country code นะครับ แล้วก็ที่อยู่ในไทย แล้วก็เบอร์โทร แค่นี้ แล้วก็บุคคลอ้างอิง ก็คือใครก็ได้ที่อยู่ในประเทศไทย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนปู่ย่าตายายได้หมด ก็คือมีคำนำหน้าแล้วก็ชื่อนามสกุล แล้วก็เบอร์โทร อีเมล ซึ่งก็ไม่ได้ซีเรียสนะ หลังจากกรอกข้อมูลไปหมดแล้ว ก็คือตรงนี้เราจะต้องอัปโหลดใบรับรองฉีดวัคซีนนะครับ อย่างที่บอกก็คือ AQ กักตัวในห้องจะอัปโหลดหรือไม่อัปโหลดก็ได้ มีค่าเท่ากัน กักอยู่ดี ส่วน Sandbox จะต้องอัปโหลดทุกคน เพราะต้องเป็นเงื่อนไขว่าฉีดวัคซีนแล้วถึงจะเข้า Sandbox ได้ การอัปโหลดใบรับรองการฉีดวัคซีนก็คือเราก็กรอกชื่อวัคซีน อ่า มันแล้วแต่ว่าฉีดยี่ห้อไหนใช่ไหม ถ้าสองโดสก็กรอกสองรอบ โดสเดียวก็กรอกครั้งเดียว อ่า กรอกชื่อวัคซีนครั้งที่หนึ่งวันที่ฉีดวัคซีนครั้งที่สองวันที่ฉีดแล้วก็อัปโหลดรูปใบรับรองการฉีดวัคซีน พอเราอัปโหลดแล้วมันจะมีเครื่องหมายชี้ขึ้นให้จิ้มซ้ำด้วยนะครับ เป็นการอัปโหลด เพราะว่าถ้าไม่จิ้มเครื่องหมายชี้ขึ้นแล้วเนี่ย มันก็เหมือนไม่ได้อัปโหลดไงแค่ลากมาไว้เฉยๆ หลังจากใบรับรองแล้วก็คือหน้าแรกของพาสปอร์ตนะครับ ตามนี้เลย ก็อัปโหลดกันไป แล้วก็ถัดมาก็คืออันนี้ถ้าเป็นของภาษาไทยจะไม่มี ก็คือเป็นเอกสารที่เพื่อให้พิจารณาเพิ่มเติม ก็คือจะมีเฉพาะชาวต่างชาติ ซึ่งชาวต่างชาติช่องนี้เราจะอัพวีซ่าถ้ามีนะ ก็ใครมาด้วยฟรีวีซ่าก็ไม่ได้อัพ ถ้ามาด้วย non-O หรือท่องเที่ยว ที อาร์ ก็อัพไป หรือถ้ามีประวัติตาปั๊มที่เคยมาไทยก็อัพไป หรือว่าถ้ามาหาแฟนหาครอบครัว อยากจะอัพ ซึ่งซึ่งอันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะ ก็อัพพวกบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอะไรก็อัพไป แล้วก็บางสถานทูตก็สเปคเลยแล้วกันก็คืออเมริกา เขาจะชอบถามหาเอ่อเขาเรียกว่าเป็น cap screen ของยอดคงเหลือล่าสุดในธนาคารที่ไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณ สองหมื่น ถ้า step นี้ไม่ได้อัพเขาก็จะเตือนมาทีหลังว่าให้อัพเพิ่มด้วย แต่ประเทศอื่นไม่มีนะ ประเทศอื่นไม่มีเฉพาะอเมริกาอย่างเดียว เท่าที่เคยทำมานะครับ ก็คืออัพในช่องนี้ อัพได้สูงสุดถึง สิบห้า ไฟล์เลย ย้ำนะครับว่าไอ้เรื่องยอดคงเหลือล่าสุดเนี่ย เท่าที่รู้ก็คือเฉพาะอเมริกา นอกนั้นไม่ได้ให้ทำ คือช่องนี้จะอัพหรือไม่อัพก็แล้วแต่นะ เป็นเอกสารเพื่อเพิ่มเติมเฉยๆ แล้วก็ถัดมาก็คือประกันนะครับ ประกันก็อย่างที่บอกมันก็แยกกันอีก ถ้าเกิดว่า AQ กักในห้องก็คนไทยไม่ต้องซื้อประกัน คนต่างชาติต้องซื้อ ถ้าเป็น Sandbox ต้องซื้อทั้งคู่ ทั้งไทยและต่างชาติ ต้องระบุว่าคุ้มครองโควิด สิบเก้า และวงเงินต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งในตรงนี้ก็คือจะซื้อที่ต่างประเทศก็ได้ แต่ต้องชัวร์ว่าวงเงินมันถึง เพราะไม่งั้นเราก็ต้องซื้อใหม่ อันนี้คือเป็นวงเงินความคุ้มครองนะครับ ไม่ใช่ค่าประกัน ค่าประกันก็ถ้าซื้อประกันอันนี้ของไทย ซึ่งออฟมีออกคลิปไปอยู่แล้วก็คือจะประมาณหลักพัน พอเสร็จหมดแล้วเราก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ ข้างล่างสุดเลย รายละเอียดเดี๋ยวก็อ่านให้เข้าใจก่อน เสร็จแล้วก็ติ๊กยอมรับตรงนี้ แล้วก็กดเซฟ แล้วเขาก็จะขึ้นมาว่า โอเค ทวนข้อมูลอีกรอบนึงนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้รหัสหกหลัก รหัสหกหลักก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือพอกดส่งทั้งหมดแล้ว นี่คือแค่ step แรกนะ เราจะได้ตัวเลขหกตัวนี้มา ก็คือให้จดไว้ หรือว่าไปเช็คในอีเมลเขาก็จะมีส่งมา แล้วหลังจากนั้นก็คือจะเข้าสู่ step ที่สอง ซึ่งจะแตกต่างกันและระหว่าง AQ กักตัวแบบอยู่ในห้องกับ Sandbox อ๋อ แล้วก็หลังจาก step นี้ก็คือรอประมาณสัก หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Sandbox อาจจะนานขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่าจะมีการตรวจสอบเรื่องของใบรับรองการฉีดวัคซีนด้วย ก็โดยเฉลี่ยประมาณไม่น่าจะเกิน สาม วันทำการหรอก ทำการก็คือวันทำงานของสถานทูต ในส่วนนี้จะเป็น COE step ที่สอง step ที่สอง ซึ่งออฟจะทำแยกออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือคนที่ต้องการกักตัวใน Alternative Quarantine หรือ AQ อยู่ ก็คือที่อยู่แต่ในห้อง แล้วก็เป็นสถานกักตัวในกรุงเทพหรือพัทยา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือคนที่จะไปอยู่ในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ฉะนั้นอันนี้จะเริ่มจาก AQ ก่อนก็คือกักตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็คือขอให้ข้ามไปใน part ของอีกอันนึงได้เลย อ่าแต่ว่าตรงนี้คือเอาเอาตรงนี้ก่อนก็คือว่าพอเรา COE step แรกผ่านมาสักวันสองวันแล้วเนี่ยเราก็สามารถมาเช็คได้ในหน้านี้ ก็คือตรงหน้าที่มีให้เลือกพวกสถานทูตเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามีปุ่มแดงเหลืองน้ำเงินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมปุ่มเหลืองเนี่ยก็คือแก้ไขข้อมูลใน step แรกที่ว่าข้อมูลตามพาสปอร์ตเอ่อประกันหรืออัปโหลดใบรับรับรองการฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแก้ไขตรงนั้นอ่าแล้วก็ปุ่มแดงก็คือแก้ไขข้อมูลใน step ที่สองที่เราให้อัปโหลดใบจองโรงแรมหรือว่าตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยส่วนสีน้ำเงินก็คือเอาไว้ตรวจสอบว่า COE step แรกผ่านหรือยังอ่าแล้วถ้าเกิดว่าลืมรหัสหกหลักก็คลิกที่นี่ก็จะให้กรอกข้อมูลนิดหน่อยก็จะมีรหัสหกหลักโชว์ขึ้นมา ทีนี้เราจะเข้าสู่ step ที่สองได้ก็ต่อเมื่อสถานทูตเขาอนุมัติให้กับเราอนุมัติ step แรกแล้วว่าเอกสารใน step แรกผ่านแล้วนะอ่าทีนี้พอเรากดปุ๊บก็คือใส่หมายเลขพาสปอร์ตชื่อนามสกุลแล้วก็รหัสหกหลักครับถ้าเกิดว่าผ่านแล้วเนี่ย step แรกผ่านแล้วแล้วก็เราก็ใส่ข้อมูลแบบตามที่บอกเมื่อกี้นี้ถ้าขึ้นแบบนี้นะอัปโหลดเอกสารนะคืออย่างนี้ตัวอย่างในคลิปเนี่ยมันอาจจะมีทั้งบางอันเป็นภาษาไทยตัวอย่างภาษาไทยบางอันเป็นตัวอย่างภาษาอังกฤษขอให้รู้ว่ามันเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราเอาทั้งไทยทั้งอังกฤษมันก็จะยาวมากสำหรับคลิปนี้ฉะนั้นก็มันเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยหรืออังกฤษตรงนี้ก็คือให้อัปโหลดตั๋วเครื่องบินแล้วก็ใบจองโรงแรม AQ ก็คือเราจะเริ่มจาก AQ ก่อนนะกักตัวในห้องนะแล้วก็ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็คือต่อจากอันนี้ก็คือแยกกันแยกกันถ้าเกิดใครภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็คือข้ามไปดูอันนั้นเลยอ่าแล้วก็กดปุ่มนี้เลยตรงนี้หลังจากที่ COE ผ่าน step แรกแล้วเนี่ยเขาก็จะนับถอยหลังสิบห้าวันก็คือถ้าเกิดเกินสิบห้าวันปุ๊บก็ไปทำใหม่คือเรามีเวลาสิบห้าวันในการไปจัดการเรื่องตั๋วเครื่องบินแล้วก็ใบจองโรงแรมนะครับทีนี้อันดับแรกก็คือเขาก็จะให้เลือกว่ารูปแบบเที่ยวบินที่เดินทางเป็น one way หรือว่าไปกลับก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยถ้าเกิดมาอยู่นานๆส่วนใหญ่ก็เป็น one way อยู่แล้วใช่ไหมก็เอาตามตั๋วเครื่องบินของเรานั่นแหละว่ายังไงอย่างเช่นถ้าออกไประยะสั้นไปเที่ยวระยะสั้นแล้วก็กลับมาไทยก็เป็น one way อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามาสัก สองสาม เดือนเสร็จแล้วก็กลับไปที่ประเทศตัวเองก็เป็น return เป็นไปกลับแล้วก็วันที่เดินทางกลับถ้าเราเลือกเที่ยวเดียวตรงบรรทัดนี้ก็จะไม่ต้องกรอกแต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นไปกลับตรงนี้ก็จะต้องกรอกเป็นสามช่องเลย อันแรกนี่ก็คือวันที่จะเดินทางออกจากประเทศไทย กรณีตั๋วไปกลับ อันนั้นคือขากลับนะ ตามตั๋วของเรา กรอกตามตั๋วอย่างเดียวแหละง่ายๆ อันนี้คือขามาไทยก็คือวันที่ออกจากต้นทาง อ่า แล้วก็วันที่ถึงไทย แล้วก็หมายเลขเที่ยวบินก็คือดูในตั๋วเครื่องบินเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการต่อเครื่องก็กรอกตามนี้เลยหมายเลขเที่ยวบิน การต่อเครื่องนี้คือหมายถึงว่าบางทีแบบอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยเขาก็มีการ บางทีแบบต่อเครื่องหลายครั้งกว่าจะออกจากอเมริกาใช่ไหมอันนั้นก็คือให้นับจากเที่ยวบินที่ออกจากประเทศ ครั้งแรกเลย เที่ยวบินในประเทศไม่นับนะ อย่างสมมุติว่าออฟก็มีการเอ่อซื้อของเอมิเรตมา มีการต่อดูไบ ก็เนี่ยแหละ ต่อดูไบเนี่ยแหละมากรอกตรงนี้ ก็ไม่ต้องกลัวผิดนะครับ เพราะว่าถ้าผิดเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ให้แก้ มันไม่มีการไม่ผ่านหรอก แล้วก็ตรงนี้ถัดมาก็คือ อันนี้ก็คืออัปโหลดตั๋วเครื่องบิน จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าจะเป็นเป็นรูปภาพก็ได้ แล้วก็ ทีนี้คือโรงแรมกักตัวที่เราจองมา ก็ก็เลือกชื่อไป แล้วก็อัปโหลดใบ Hotel Confirmation คือใบยืนยันการจองของโรงแรม ก็คือเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราได้จ่ายเงินแล้วก็แจ้งเขาไปแล้ว แล้วเขาก็จะส่ง Hotel Confirmation มา อ่า หลังจากที่เราได้กรอกข้อมูลทั้งหมดแล้ว เราก็กดบันทึกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะขึ้นหน้า confirm ตรงนี้มา แล้วเราก็รออีกประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการเช่นเดิม part นี้จะเป็น step ที่สองในส่วนของเพื่อนๆที่ต้องการกักตัวแบบ Sandbox ถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้ก็คือแสดงว่าให้อัปโหลดเอกสารแบบนี้ก็แสดงว่า COE รอบแรกของเราผ่านแล้ว กดไปปุ๊บก็คือจะเป็นการ step ที่สองของ COE นะครับ ช่วงแรกๆก็จะเหมือนเดิมก็คือพูดถึงเรื่องของเที่ยวบินที่เอาพูดไปเมื่อกี้แล้วในส่วนของ AQ ก็เอาสั้นๆแล้วกันก็คือมาแบบไหน one way หรือ return จะกลับวันไหนหมายถึงถ้าเราเลือกเป็น one way ตรงนี้ก็จะไม่มี ถ้าเลือก return ก็คือวันวันกลับนะ แล้วก็วันที่เครื่องบินออกครั้งแรกจากประเทศต้นทาง แล้วก็วันที่เข้าประเทศไทย ถ้าใครเข้าวันเดียวกันก็โอเคก็คือง่ายหน่อย แต่เกิดว่าสมมุติใครเข้าอันนี้ออกจากประเทศตัวเองหนึ่งมกราแล้วก็เข้าไทยสองมกราก็ต่างกันตรงนี้ แล้วก็ เที่ยวบินที่เข้าประเทศไทย เที่ยวบินสุดท้ายที่เข้าประเทศไทย แล้วก็อันนี้คือสนามบินที่ออกครั้งแรก แล้วก็สนามบินต่อเครื่อง แล้วก็สนามบินที่เข้าไทย มันก็จะต่างกันละ อันนี้เรามาแบบภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือว่าจังหวัดอื่นที่เป็นแซนด์บ็อกซ์ก็ต้องเลือกสนามบินของจังหวัดนั้น ครับ ถ้าเกิดว่ามีการต่อเครื่องอีกก็ต้องมาใส่ในนี้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือเอกสารเกี่ยวกับตั๋วเครื่องบินก็อัปโหลดไป แล้วก็ตรงนี้แหละเฉพาะของ Sandbox เลย ใบ ชาบา Certificate หลังจากที่เราได้โอนเงินทั้งหมดให้กับทางโรงแรมแล้ว เราก็จะได้ชาบา Certificate คือใบ confirm ของโรงแรมนั่นแหละ เป็นใบเสร็จนะครับ ค่าตรวจโควิดสามครั้ง ซึ่งต้องมาอัปโหลดในนี้ เราจะเลือกว่าเราจะแค่ใส่ตัวเลขก็ได้ชาบา ไอ ดี หรือจะเลือกเป็นชื่อโรงแรมก็ได้ อย่างสมมุติเราลองเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง สมมุติว่าพิมพ์ชายหาดป่าตองอะไรไปเนี่ย โรงแรมอะไรเนี่ย เลือกเลือกตามใบจองของเรานะครับ ดูในใบ confirm ชาบา Certificate ของเรา เลือกที่โรงแรมเสร็จแล้วก็อัปโหลดรูปไป หรือจะใส่แค่ ไอ ดี อย่างที่เขาบอกก็ได้ ถ้าใส่แค่ ไอ ดี ก็กรอกไป เสร็จแล้วก็ประกัน อ้อไม่ใช่ อันนี้ใบเสร็จค่าตรวจโควิด ก็ต้องมาอัปโหลดในนี้ด้วย ฉะนั้นตอนที่เราโอนเงินไปหมดแล้วเราควรจะได้มาอย่างน้อยสองใบ ก็คือใบเสร็จแล้วก็ใบชาบา Certificate คือใบ confirm โรงแรม แล้วถัดมาก็อันนี้ประกันซึ่งเราได้อัปโหลดไปแล้วตั้งแต่ step แรก ก็คือเข้า Sandbox เนี่ยทั้งคนไทยและต่างชาติก็จะต้องต้องอัปโหลดประกันนี้นะครับ ณ วันที่พูดก็คือต้องซื้อทั้งไทยและต่างชาติแต่อนาคตก็ต้องตามดูเงื่อนไขของเขา เสร็จแล้วก็กด save เลยนะครับ ก็จะจบขั้นตอนที่สองก็รออีก หนึ่งถึงสาม วันทำการ ก็จะได้ COE มา หรือถ้าเอกสารไม่ครบก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็เดี๋ยวสถานทูตก็จะแจ้งว่าขาดอะไรก็ไปหามาเพิ่มตามนั้นเท่านั้นเอง